กราบสวัสดีน้องๆคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะโอ้โหสุดยอดเลยพี่ไม้วันนี้พี่ไม้มาแปลกมากเลยนะเนี่ย <laughs> มาแปลกโอ้มาพี่ไม้นานๆทีจะได้เล่นเกมนะเออได้มาแคสเกมอยู่แล้วอยู่กับเกมชื่อดังด้วย World of War Tank โอ้โหไม่เคยเล่นนะแนวนี้มาก่อนเลยนะเออเนี่ยในครั้งแรกเลยพี่ไม้เพิ่งโหลดมาเลยนะเนี่ยในเกมยังหอมๆอยู่เลย <laughs> กินรถถังยังหอมๆอยู่เลยนะ เพิ่งแกะซีลแกะพลาสติกเลยนะ นี่เพิ่งโหลดมาเลยเอาอยู่กับพี่ไม้เองนะ ไอ ดี ยังคงคอนเซปต์เดิม อิจิกะ love love <laughs> อิจิกะจัง <laughs> รักอิจิกะอิจิกะ love love นะพี่ไม้แล้วนึกอารมณ์ไหนเนี่ยโอ้โหทำไมมาเล่นเกมนี้นะก็แน่นอนนะ งานงานมา <laughs> งานมางานมา <laughs> ต้องมานิดหน่อยนะเออเป็นโอกาสดีเลยพี่ไม้ก็เห็นหลายรอบแล้วเห็นคนในโฆษณาโอ้น่าเล่น World of War Tank วันนี้โอกาสดีก็เลยได้มาลองเล่นเลยนะอ้าวโอ้ลองไปแล้วพี่ไม้ผ่านโหมดทดสอบแล้วผ่าน boot camp มาเหมือน boot camp มันจะมีห้าด่านโอ้ใช้ได้กราฟิกภาพเนี่ยโอ้โหสวยสุดยอดแล้วดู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 โอ้โหสวยรถถังเหมือนจริงด้วยนะเออไม่ธรรมดานะเกมเนี้ยตอนแรกมองผ่านๆเลยไม่ได้เท่าไหร่โอ้ยพอลองเล่นจริงเฮ้ยสนุกสนุกโอ้สุดยอดสุดยอดดูดูแสงดูแสง โอ้ เพิ่งโหลดเพิ่งโหลด <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นเออสนุกสนุกจริง แล้ว boot camp มันโคตรยากเลย <laughs> หรือว่ากูกากก็ไม่รู้นะเออสำหรับใครที่อยากลองเล่นเกมนี้เนี่ยพี่ไม้บอกไว้ก่อนนะเผื่อเผื่อจะไปลองเลยแล้วค่อยมาดูคลิปพี่ไม้ก็ได้นะสามารถกดที่ใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยอ่ากดลิงก์ใต้ใต้นี้ได้แล้วพี่ไม้ก็เอาโค้ดมาฝากพี่มันมีโค้ดมาฝากด้วยเอาโค้ดไปเติมไปใส่ในช่องไอ้ใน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 ช่องเกมสามารถได้รับไอเทมได้รับเงินได้รับเพชรด้วยอ่าแล้วมีพิเศษกว่านั้นใส่โค้ด TANKMANIA จะได้รับรถถังแบบพรีเมียมเออได้ premium tank ได้รถถังไทเกอร์ไปเลยรถถังไทเกอร์ที่พี่ของไอ้มีโฮจังใช้เออมาโฮมาโฮอ่านั่นรถถังตัวโหดตัวเทพเออรถถังหนักใช่ไหมล่ะเออ heavy tank ส่วนวันนี้เองเราก็จะมาผจญภัยกันหน่อยนะเอาตัวรอดในคืนแรก <laughs> จะรอดไหมเนี่ยพี่ไม้เข้ามาเดี๋ยวพี่ไม้มองหาเลยหารถถังที่เราคุ้นเคยนะพวกทีมของมีโฮจังเขาใช้เนาะเออมีอะไรอะพวกไอ้รถถังกระตุยนะรถไทยแปดเก้าเงี้ยพี่ไม้ไม่พี่ไม้ไม่แน่ใจเหมือนกันนี่นี่ไอ้ไอ้เจ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่านี่นี่นี่เราคุ้นๆน่ะมันเขียนว่า Reno เอฟ ที เออไม่รู้มันใช่ไอ้ตัวไทยแปดเก้าใน ในอนิเมะหรือเปล่าเออไอที่ที่อยู่ในทีมมิโฮจังไอตัวนั้น Type แปดเก้าใครมีความรู้เนี่ยพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่ไม้ไว้ด้วยมันใช่ตัวเดียวกันไหมอ่ะแต่เหมือนไอ้เจ้า Type แปดเก้านี่มันจะไม่มีตรงนี้ไหมอ่าแต่ไอ้เจ้าเรโน เอฟ ที เนี่ยเหมือนมันมีนะไม่รู้เป็นรุ่นย่อยรุ่นอะไรอ่ะแต่นี่เป็นรถถังที่ พี่ไม้คุ้นสุดแล้ว <laughs> ในบรรดารถถังทั้งหมดเนี่ยมันมีรถถังหลายคันให้เราเลือกเลยอ่ะนี่ ไอ ดี เริ่มต้นเลยเนี่ยอ่าพี่ไม้เพิ่งเพิ่งโหลดมาเลยเนี่ยอ่ามีรถถังหลายหลายรุ่นหลายแบบแต่พี่ไม้ไม่คุ้นหน้าเนี่ยไม่คุ้น ที่เราเห็นพวกทีมมิโฮจังใช้คล้ายๆมิโฮจังเหมือนจะใช้แพนเซอร์อ่ารถถังแพนเซอร์แล้วก็มีไอ้ไอ้เจ้า Type แปดเก้านี่แหละนะแต่ เนี่ยมันหน้าคล้ายๆเงี้ย Type แปดเก้าเดี๋ยวพี่ไม้ insert ให้ดูแต่อันนี้มัน มันต่างนิดหน่อยนะเออเหมือนตรงตูดมันต่างใครมีความรู้เรื่องรถถังนะเป็นแฟนพันธุ์แท้พิมพ์คอมเมนต์บอกไว้ได้นะมันใช่ไอตัวเรโนนี่หรือเปล่าไอ Type แปดเก้าแต่วันนี้เราจะมาประจนภัยด้วยตัวนี้แหละเออจริงๆพี่ไม้อยากได้น้องกระตุยมากเลยอะรถถังน้องกระตุยอะแต่ไม่มีนะเออ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันจะปลดล็อกตอนไหนนะมันพี่ไม้เพิ่งเวลแรกๆ <laughs> ยังกากๆอยู่เลยนะ boot camp กูยังว่ายากเลย <laughs> กว่าจะผ่าน boot camp เล่นมาสองชั่วโมงอ่าอันนี้มาแล้วปลดล็อก boot camp เดี๋ยวเราไป battle นะเดี๋ยวใช้เจ้านี่แหละรถถังเรโนนะไป battle achievement ในวันนี้นะพี่ไม้อยากทำแบบในในในฉากในอนิเมะมากคือ รถถัง drift เอ้ยรถถัง drift ในตอนท้าย <laughs> ที่น้องวีโฮเอาแพนเซอร์ drift เลยไงเอ้ยนั่นแหละเราจะมาฉากนั้นกันนะเราต้องสร้างตำนานรถถัง drift <laughs> มีไหม World of Tanks มีรถถัง drift <laughs> มีได้ไหมว่าเอ้ยอาจอาจจะมีอาจจะมีระบบนี้นะอ่าเดี๋ยวเราเราลองกันลองกัน โอ้มาแล้วจับคู่ไม่นานนะแป๊บเดียวนี่ไงอิจิกะ love love มาแล้วโอ้ นี่กูพูดตามตรงแล้วนี่ครั้งแรก <laughs> นี่เป็นครั้งแรกเลยเอ้ยเพิ่งหลุดจาก boot camp มาเมื่อกี้นะเขาใจเราไปยึดฐานเออนี่เป็นฐานเราเราต้องไปตีฝั่งนู้น Let's go ไป ไปเลยเพื่อนโอ้ฐานมันอยู่ตรงนู้นนะเห็นธงไหมเห็นธงไหมอ๋อ ดูระบบเขาดีนะอ่านี่นี่ซูมซูม เวลาเราหันเนี่ยอ่ะปืนมันจะค่อยๆหันเห็นไหมเนี่ยเป้ามันจะค่อยๆตามเออเนี่ยทำดีทำดี ช้าเนอะ <laughs> แล้วของเราคันเล็กทำไมมันน่าจะไวทำไมมันช้าวะ อ่ะเดี๋ยวลองยิงลองยิง ยิง แปะโอ้แรง <laughs> ดังแปะ ยิงพวกเดียวกันมันจะตายไหม ไม่กล้ายิงเขาเดี๋ยวเขาด่าแล้ว <laughs> เดี๋ยวเขาว่าเรานู นี่คือเพื่อนเราค่อนข้างจะมีกลยุทธ์นะไม่ได้ไปตรงๆนะ เป็นการอ้อมอ่า ไปตรงๆเราโดนยิงแน่ๆเราอ้อมไปโอ้รถถังเราช้าสุดเลยเหรอ ไม่เขาแซงเราอะ <laughs> เขาแซงเราอะเอาแล้วลอกกันแล้ว <laughs> ลอกกันแล้วโอ้ซูมนี่ยังยังยังติดเนินติดเนินนะเอ้ยเพื่อนโอ้โห ไปแล้วอ่ะ เพื่อนไปแล้วอ่ะ เพื่อนไปแล้วครับพี่ พี่ครับ พี่เอาไงครับ <laughs> พี่ครับเราจะสู้กันได้ไหมโอ้โอ้พี่ครับ <laughs> พี่ยังไม่ไหวแล้วผมจะไหว <laughs> พี่ครับพี่ไหวหรือเปล่า เดี๋ยวผมหามุมยิงครับพี่ มันมาแล้วพี่โอ้มันไวมากพี่ มาแล้วพี่ โอ้ยไม่โดนครับพี่ลงหลังพุ่มกูยิงนะ กูยิงนะ อ่า เอ้ยอ้า โอ้ What the fuck ทำไมมันตายง่ายอย่างนี้ล่ะเนี่ย บ้าน่ะ เรโน อะไรอ่ะ พี่ครับผมยังไม่ได้สู้เลยครับพี่เอาพี่ พี่กูไปแล้ว ตายอยู่ข้างพี่แล้ว พี่ครับ เอาจริงเอาจริงเอาจริง ยังไม่ได้บรรลุ achievement ของเราเลยนะเรายังไม่ได้รถถังดริฟต์เลยนะ รอบรอบนี้ต้องได้แน่ๆโอ้ของเราดูหน่วยก้านดีนะเนี่ยดูเพรียวเพียวรมเพียวรม ชื่อรถถังอะไรนะลืม เอ็ม เอส วัน นะ ไปเลย เอ็ม เอส จัง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้ต้องไปตรงนู้นนะ payload อยู่ตรงนู้น go ไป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  มาแล้วครับพี่ ไปไหนดีครับ โอ้เข้าไปทางนู้นกันนะ อ้อมนี่แหละครับไปครับ ได้เลยครับพี่ดีครับผม เหมาะสมครับนาย <laughs> ไปไปเราไปบุกซ้ายกัน มองไม่เห็นเลยครับมีเนินเนินบัง ของเราก็เร็วอยู่นะ ดูด้านบนหน่อยสิ สังเกตการ ให้ลูกพี่โอ้เราเห็น point เขาแล้ว หกร้อยเมตร point เขาอยู่ตรงนู้น อยู่ที่สูง high ground high ground ได้เปรียบ ฉันอยู่ที่สูงนะรถถังมันอยู่ไหนวะ รถถังมันอยู่ไหน พี่ครับโอ้พีทีวันอย่างสดเลยเจอรถถังครับพี่ เดสด่วน เอาให้แล้วครับ ผมซัดแล้วครับพี่ ไป โอ้ยิบเก้า damage ครับพี่ ไปโอ้ไม่โดนครับพี่ไม่ปืนผมเบาเบา ไปโอ้ไม่โดนครับพี่ ต้องกะหน่อย ไม่โดนเลยครับพี่ ยิงว่าวโอ้มันมันหลบหลังหินอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เห็นแล้ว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  ไป ไปยี่สิบเจ็ด damage ครับพี่ ไป ไอ้โอ้งงงงเอางง งง เอางงเอายิงมาจากไหน ยิงมาจากไหน ไม่ยังงงงง งง เอางง เอาไม่โดนไม่โดนงงดิ ไม่ไอผมสอยคนเดียวเลยครับพี่ พี่ครับ โอ้เอาเหลือสิบหกแล้วอ่าเรียบร้อย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะได้คันหนึ่งแล้ว อ้อมไปกับลูกพี่ดีกว่า แล้วลูกพี่ เอาเป็นหัวหมูเลยหัวหมูทะลวงฟัน ผมสดเองครับพี่ มาแล้ว ผมดูเชิงให้เอง โดนเหรออ่าพังละพังละเหลือคันนู้น เหลือคันนู้น อยู่ไหนวะ เราไปตามเนินดีกว่า high ground high ground stand เนี่ย เราขึ้นบนเลย high ground high ground อยู่ไหนเห็นแล้ว เห็นแล้วโอ้ติดว่ะปืนมันส่องไม่ได้โอ้ยสามสิบ damage ครับพี่ ยี่สิบหกครับพี่ โอ้ยนี่นี่ยิงเอาเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเออ มันผ่านแล้วครับพี่ หมดแล้วเหรอเหลือต้องสี่คันน่ะ เข้าต้นไม้กันนะหลบหลบหลบนะมันเป็นกลยุทธ์นะ อ่า อ่าที่กำบัง มีอยู่ใน ฝึกสอน <laughs> ซุ่มในพุ่มอ่าซุ่มพุ่มซุ่มพุ่มแม่จะมองไม่เห็นเรา พี่ครับมันเหมือนทุ่งสังหารเลยครับพี่ <laughs> มันโล่งเตียนไม่มีที่กำบังเลยพี่ โอ้พี่เข้ามาแล้วนะ เราไปเลย พี่เข้ามาแล้ว ผมดูปีกซ้ายครับพี่ ผมดูบนเขา บนเขามีศัตรูไหม บนเขาปลอดโปร่งครับพี่ ปลอดโปร่ง มันโล่งดีจังเลยวะ <laughs> มันโล่งจนเสียวอ่ะ มันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อเนี่ยเราเริ่ม cap แล้วได้ cap point แล้วอ่า capture capture ครบหนึ่งนาทีนี่ชนะเลยนะ พี่ครับทำไมพี่ไม่เข้าลงล่ะ <laughs> พี่จะขี่เต๋ๆไปไหนนะมา capture cap point ก่อนสิครับ ลูกพี่กูขี่เล่นแล้วโอ้มันอยู่นู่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 น เอาติไอ้โอ้เราไปกระสุนกูออกข้างยังไง <laughs> กระสุนกูออกข้าง ได้เลยผมจะไปสดกับมันเองผมไม่ cap แล้ว point เอ้าโอ้ยไม่ได้เราโดน cap อยู่ <laughs> cap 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 ก็ บันไลแล้วครับพี่มัน cap เร็วนะพี่ แปลว่ามันอยู่หลายคันเนี่ยมันมัน point มันวิ่งเร็วกว่าเราอ่ะ เฮ้ย มาช่วยกันหน่อยสิวะ <laughs> เข้า cap point ฮ่า พี่ครับสามสิบวิเราจะแพ้แล้วพี่ พี่ครับเข้าวงสิพี่ <laughs> มึงจะยืนทำมะเขือหวานอะไรวะ เนี่ยเนี่ยเข้าวงมันจะไวเหลือสามสิบแล้วแต่ไม่ทันนะมันมันไปแล้วนะ ไอพี่ไอ้โง่เอ้ย <laughs> ไอพี่โง่ไอ้ควายเอ้ย มึงมาช่วยกัน cap สี่คันก็ชนะแล้วไหม ยังจะขี่กลับไปดีฟีนะ นี่คือเราเรามาดีนะทรงดีทรงดีแต่ พี่มันโง่ไปหน่อย <laughs> ไม่เคยโทษไม่เคยโทษตัวเองนะ <laughs> ลูกพี่มันโง่จริงๆเลย แก้ตัวแก้ตัวนะน้องเรโน เอฟ ที อ่าโอ้มีอย่างเราด้วยมีสองคัน แพ้แน่ <laughs> เฮ้ยไม่ไม่ไม่แพ้น้องเก่ง น้องเก่งน้อง เอฟ ที ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้นี่มันแมปเมืองด้วยนะมีใช้กลยุทธ์แบบในเมะได้เลยเนี่ยเดี๋ยวเรา drift เลยอ้าวยังไม่ได้ drift โชว์เลย ไปครับ ขวางขวางไอ้นี่ชนชนโคตรแรง ขวางนะอ่า ยิงตึกได้ไหมวะ ตึกขวางโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ผ่านมีสายวันเวหรือเปล่าครับพี่ <laughs> มันวันเวนะครับพี่เราสวนเลนได้ไงเนี่ย มัน มันดูเป็นแถวแถวดีเนาะ เสียวจังเลย โอ้เจอแล้ว ข้างหน้าครับพี่ เรดาร์ผมตรวจเจอ ศัตรูอยู่เต็มไปหมดเลย ผมส่องกล้องแป๊บ ไม่เห็นแล้วอ่ะ นี่ก็ไม่เห็นน่ะ โอ้เริ่มปะทะแล้วครับ เริ่มมีการปะทะ กำลังเสริมมาแล้วโอ้โอ้พี่ครับ ผมกลัว <laughs> ผมกลัวครับพี่ อยู่ใส เห็นแล้ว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  ตุ๋ยมันตุ๋ยมัน ไปโอ้ยสามสิบสี่ damage ไปยี่สิบแปด damage ไปสามสิบห้า damage โอ้ถอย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  ตีนตะขาบได้รับความเสียหาย ไปเลยพี่ <laughs> ผมให้พี่ไปก่อน <laughs> ไปสิครับพี่ พี่ไม่ไปเราไปนะเลือดมันเหลือแค่นั้นโอ้พังแล้วพังแล้ว โอ้ยข้างหน้าเรามี กลัวที่ไหนเนาะนี่หลบเสาจุกจุกจุกเสา <laughs> โอ้เอาเอา เอาปืนปืนปืนหันดิ ไปนะใส่ไอ้นี่เอาเอาเอา ดิฟดิฟรถดิฟว้าดิฟไปเอาดิฟดิฟ ดิฟ สองลุม ไอ้เอาลิฟดิฟดิฟดิฟไอ้ ดิฟดิฟอ่ะ mission fail มัน drift ยังไงมึงทำยังไงรถถัง drift เนี่ย มัน drift ไม่ได้มันช้าจะตายห่าไอ้สัตว์ เฮ้ยหรือว่ามันต้องใช้ Panzer เออ Panzer อาจจะไวอ่า นี่เรโนมันช้านะเออเจ้า เอฟ ที ไม่ได้ถ้าเมื่อกี้ไม่ใช่สองลุมนี่เราเอาอยู่นะมัน หมาไอ้พวกนี้ <laughs> มันลุมอ่ะเอออย่าลุมดิวะนี่สงครามห้ามลุมนะเว้ย <laughs> ผิดกฎสงครามวะเนี่ย ก็จบแล้วนะกับการ battle นะ mission ของเรารถถังดริฟต์นะ ทำไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้นะทำไม่ได้จริง ลองขับแล้ว <laughs> คือเกมนี้มันสมจริงมาก เออ ระยะยิงการเคลื่อนที่ปืนเปินอะไรเนี่ย ยิงนี่กระสุนมีสะท้อนมีแบบไม่เข้าเหลี่ยมมันก็ไม่โดน damage ให้นะอ่าไม่ใช่ยิงโดนแล้วมันจะนั่น มียิงไปโดนเกาะไม่เข้า damage ก็มีเออคือเกมเขาทำมาดีมากเลยนะ แต่ drift ไม่ได้ด้วย <laughs> สมจริงนะคือรถถังก็ไม่ควรจะ drift ได้อยู่แล้ว <laughs> mission fail นะทำไม่ได้นะเดี๋ยวต้องต้องต้องลองดูอาจจะต้องใช้ Panzer รถถัง Panzer อาจจะ drift ได้อ่าอันนี้เป็นเรโน เอฟ ซี ไงไม่ไหวไม่ไหวนะอ่าวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสำหรับใครที่อยากเล่นนะเกม World of Tanks ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยในลิงก์ใต้คลิปนะพี่ไม้ใส่ลิงก์ไว้แล้วแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแล้วนะเอาโค้ดไปใส่ด้วยใส่โค้ด TANKMANIA ได้รับไปเลยได้เพชรได้เงินอ่าไปอัปเกรดรถถังได้แถมยังได้รถถังแบบพรีเมียม premium tank รถถัง Tiger เลยอ๋อรถถังโหดเอาไปใช้ต่อสู้ได้นะสามารถเอาไปใส่ได้เลยนะโค้ดพี่ไม้ใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว TANKMANIA อย่าลืมอ่ากดที่ลิงก์ข้างใต้ได้เลยส่วนคลิปหน้าเกมหน้าพี่ไม้จะมาเล่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวใครอยากได้อะไรก็สามารถเม้นมาได้นะเนี่ยเกมนี้ก็ลูกค้ามา <laughs> งานมางานมา